ต่อมาครับพี่น้องถามว่าละหมาดฟัรฎูเสร็จแล้วอิหมัมเขายกมือขอดุอา เราเนี่ยจะไม่ยกได้ไหมอาจารย์ครับ ไม่ยกได้ไหม
เออ
อืม
เราเราเราดูว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกหรือเปล่า
ครับ
คือถ้ามันเป็นเรื่องที่ถูกแล้วมันอยู่ในฮุกกลมไหน
ครับ
คือถ้าเป็นเรื่องที่ผิดไม่ต้องถามฮุกกลมละ
อืมเพราะมันไม่มี
คือคือถ้ามันเป็นเรื่องที่ถูกนะ
อืม
มันอยู่ในฮุกกลมวาญิบฮุกกลมวาญิบจำเป็นต้องทำอยู่ในฮุกกลมสุนัตเอาสนับสนุนให้ท
ครับ
ครับ
ำเอ่อคือถ้ามันถูกเราก็ต้องไปดูไปแยกฮุกกลมแต่ถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องไปถามละฮุกกลมไหน
อืม
ปัญหาก็คือว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นำบรรดาซอฮาบะห์ละหมาด
ครับ
ซอฮาบะห์ก็จดจำ ทั้งคำทั้งอริยาบถที่นบีกระทำแล้วซอฮาบะห์ก็สอนต่อให้แก่คนที่ไม่ได้เห็น
อืมครับ ครับ
อริยาบถของการกระทำ
ถ่ายทอดอืม
ถามว่ามีสักครั้งไหม
ครับ
ที่เวลานบีให้สลามนะอัสสลามุอะลัยกุม
อืม
ฮะซอฮาบะห์นี่เห็นนะเวลานบีให้สลามเห็นแก้ม
อืมเห็นแก้
ความขาวอ่ะ
ครับ
แก้มนบีเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะอัสสลามุอะลัยกุมทั้งซ้ายทั้งขวา
ครับ
เวลานบีให้สลามเสร็จแล้วเอานบีทำอะไรยังไง แล้วมีไหมอ่ะที่ซอฮาบะห์รายงานบอกพอนบีให้สลามเสร็จแล้วอัลฟาติฮะห์
ฟาติฮะ
อืม
และอิหม่ามก็นำ
อืม
เอาบิลลาฮิมินัชชัยฏอน
อ่า
มะมุมคอยอามีน
อามีน
ซอฮาบะห์คอยอามีนมีไหม
อามีน
ไม่มีเสียจ้ะ
ไม่มี
อืม
พอไม่มีจากร่องรอยการกระทำของนบีไปดูบรรดาคอลีฟะห์สิ
ครับ
เพราะว่าการอ้างตัวบทหลักฐานเนี่ยมันจะต้องอ้างหนึ่งกุรอานสองหะดีษ
ครับ
หรือสามบรรดาคอลีฟะห์ที่เรียกว่าซุนนะห์ของบรรดาคอลีฟะห์
ครับ อืม
ท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลี
ครับ
เคยทำอย่างนี้ไหมเวลาให้สลามเสร็จแล้วอัลฟาติฮะห์อ่านฟาติฮะห์พร้อมๆกัน
ครับ
เที่ยวหนึ่งเสร็จแล้วอิหม่ามก็ ยกมือ ดูอามีไหมก็ปรากฏว่าไม่มี
ครับผม
เอา
ไม่มีต้นเรื่องเลย
อ้าวไม่มีอ้าวไม่มีแล้วเราไปเอามามามาจากไหนล่ะ
ครับ
เราไปเอามาจากไหน
ก็แชร์เขาทำ หยังเขาทำมา
อืม
แชร์ก็เอาแต่หยังมา
นั่น นั่นคือหลักฐานศาสนาใช่ไหม
อืมไม่ใช่ก็
อืมไม่ใช่ครับ
เพราะว่าหลักฐานทางศาสนาเนี่ยเวลาที่ ละหมาดให้สลามเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ถ้ามีเหตุนบีก็จะหันหน้ากลับมา
ครับ
หาซอฮาบะห์
ครับ
บางครั้งก็หันซ้ายบางครั้งก็หันขวาบางครั้งก็หันตรงๆเลยนะ
ครับ
หันมามามาจะเอหน้ากัน
ครับ
ซอฮาบะห์เนี่ยนบีมีเรื่องอะไรจะสอนจะบอกนบีก็จะว่าไปถ้ามีเหตุนบีก็จะสอนให้ซอฮาบะห์ ได้กล่าว
ครับ
ในโซเฮียบุคอรีในโซเฮียมุสลิมอันนี้แหละคือหลักฐานแหละที่รายงานมีสายรายงานมีต้นเรื่องมีคำรายงาน
อืม ครับ
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลลอฮุมอันตัสสลามวะมินกัสสลามตะบารักตะยาซันญะลาลิวัลอิกรอม
อืม
ก็ว่าไปเสร็จแล้วก็ทำอย่างละสามสิบสาม
ครับ
ของใครของมันนะ
ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุอักบัร
ของใครของมันนะ
ครับ
ก็คือซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานแต่ว่า
เออแล้วอาจารย์เอกสุพรรณอะไรจะเอาเอาเอาดูตัสแบมามานับได้ไหม
เอาเอาเอาตัสบะห์เลย
ตัสแบมันจะมาก้าเขาตะวาบมาแล้วเขาเอามาให้เขามาฝากนี่
อ่ะเดี๋ยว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 ตัสบะห์เดี๋ยวไปว่า คนคนเขาจะไม่โทรบริจาคให้วะไปอย่างนี้แหละถามคำถามอย่างนี้แหละวะ
ไอ้ปากปากไม่ดีเนี่ยอ่า
อยาก อยากจะบริจาคสักหน่อยแต่มันดันถามเรื่องไม่เข้าหู
เอ๊ะ
ไม่เข้าหู
อย่างนี้
แม่อะไรเนี่ย
เออ
ก็นบีก็จะสอนให้ซอฮาบะห์ทำเนี่ยอย่างละสามสิบสามซุบฮานัลลอฮ์
อืม
ซุบฮานัลลอฮ์
ครับ
ว่าเรื่อยไปจนกระทั่งครบ นะ
ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์สามสิบสาม
ครับ
นบีสอนให้ซอฮาบะห์
อืม
ทำอย่างนี้
ครับ
ต่างคนต่างทำ
ครับแล้วใช้มือขวาด้วย
แล้วก็ใช้มือขวาด้วย
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าใช้ใช้สองมือซุบฮานัลลอฮ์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 ไม่ใช่
อ่า เล่นเล่นสองมือเลย
ไม่ไม่ใช่
อืม
ทำทำไมผมทำอย่างนี้รู้ไหม
ครับ
เด็ก ตอนอบรมภาคฤดูร้อนน่ะสอ้นให้มันทำมันทำอ่ะมันมันเอาเอาเต็มที่เลย
เออ โอ สองมือเลยแล้ว
ซุบฮานัลลอฮ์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 เด็กไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
อ่า
เราเราก็ต้องสอนว่าเอาใช้เฉพาะมือขวานะ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วในมือขวาเนี่ยมันมีข้อนิ้วให้ไหมให้นับตามข้อเนี่ย
อืม ใช่
อืม
ให้นับตามข้อเนี่ยอืมก็สอนให้ทำนี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้สอนไว้
ครับ ครับ
ปัญหาก็คือเราไม่เอาสิ่งที่นบีสอนไว้เอาสิ่งที่นบีสอนเอาออกไปก่อน
ครับ
เอาอย่างของเราเข้าไปสวมแทน
อันฟาติฮะเนี่ย
พอให้สลามเสร็จอัลฟาติฮะ
อาเตีย
อิหมัมก็นำ
สละวาดสละวาดแล้วก็
นำขอเอ๊ะแล้วทำไมของนบีไม่ดีเนี่ย
อืม
เราต้องเอาแบบของเราประยุกต์
อืม
เราอยากจะขอนะใช่ความอยากความต้องการของเราแต่เราก็ควรจะรู้
อืมกาลเทศะ
ว่าจะจะทำตรงไหนอะไรยังไงเอาของนบีเอาอย่างนบีสอนให้ครบก่อน
อืม ครับ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ตอนนี้ พอนบีสอนให้ให้ใช้วิธีการนับนิ้วอย่างนี้
ครับ
หนักข้อ
เฉพาะนิ้วขวาเนี่ยนะ
ที่ขวาครับ
นบีตายจากไปเนี่ย ก็มีคนรุ่นตาบีอีน
อืม
คนรุ่นตาบีอีนเนี่ยแปลว่าคนที่ไม่ทันเจอ
ครับ
ท่านนบี
ครับ
ไม่ไม่ทันได้พบกับท่านนบีแต่ทันพบกับซอฮาบะห์
แต่ทันซอฮาบะห์ อืม
ก็มีการรวมตัวกันในมัสยิดแล้วก็เอาก้อนหินมา
อ่า
เอาก้อนหินมาแล้วก็นับ
ซุบฮานัลลอฮ์
ซุบฮานัลลอฮ์เขี่ยออกซุบฮานัลลอฮ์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 
อ่า อืม
พี่น้องเห็นนะซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์
อืม
เขี่ยออกเนี่ย
ครับเอานับมาพอดีสามสิบสาม
แทนแทนที่จะนับนิ้วนบีสอนให้ทำอย่างนี้
ครับ
กับใช้ก้อนหินละเอาก้อนหินมานับ
ครับ ครับ
มาเขี่ยออกเขี่ยออก
อืม
มีคนไปฟ้องอับดุลลอฮ์อิบนิมัสอูดซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแกก็สั่งว่าไปเฝ้าระวังไว้ถ้าคนกลุ่มนี้มาทำอย่างนี้เมื่อไหร่มาบอกฉันที
ครับ อืม
พอมีการกระทำเกิดขึ้นอับดุลลอฮ์อิบนิมัสอูดแกก็พวดไปที่มัสยิด แล้วแกก็โวยนะ
ครับ
แกก็โวยบอกนบีตายไปเนี่ยเสื้อผ้ายังไม่ทันเก่าเลยพวกเท่าจับทำอุตริกันแล้วหรือ
อืม เออ
ถามว่าอะไรคืออุตริล่ะเพราะเพราะนบีสอนให้ใช้
ครับ ใช้นิ้ว
นับนิ้วนับข้อนิ้ว
ใช้ข้อนิ้วนับ
ครับ
แต่นี่เริ่มเอาหินมาแล้ว
เอาหินมานับแล้ว
เอาหินมาจำนวนเท่าไหร่
อืมสามครับ
จำนวนสามสิบสามเอานับไป
อืม
สาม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 พอครบดีเอารวมใหม่อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์เคลียร์ออกทีละเม็ดอัลฮัมดุลิลลาห์เอารวมรวมใหม่ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัล
สามสาม
หายสาม
ลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร
ครบดีรวมใหม่
นี่นี่ นี่นี่เกิดขึ้นในยุคของตาบีอีน
ครับ
ซึ่งซอฮาบะเองก็ตำหนิวิธีการกระทำอย่างนี้ละ
อืม
ตอนนี้ไอ้อุตริอันนี้มันพัฒนา จากก้อนกรวดก้อนหินน่ะ
อืม
ครับ
มันกลายเป็นลูกตาลปัตรไปแล้ว
อ่า
อืม
ลูกตัสแบะที่เราถือกันเห็นกันเนี่ย
อ่าเราก็เรียกลูกตัสเบฮ์
มีมีล่าสุดมีอีกแบบดิจิตอลกดจะเป็นตัวเลขอืม
อ่า
อ่าหนึ่งสองสามเป็นตัวเลขเลย
อืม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 
ครับ
อืมเห็นไหม
ขายขายจากมุกก้อนะไม่ได้คนที่ไหนขาย
ก็ก็ก็ดีด
อ่า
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 ใช้กดอาจารย์กดแป๊บหนึ่งสองสองดอสองดอสองดอเออคือผมเคยเห็นคือสี
อ่า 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 นับไปนับไป
อืม
สีขาวแล้วมันมันจะเข้ากับมือพอดีนะ
อ่าอ่าครับ
มันเข้ามือพอดี
ใช้ใช้ข้อนิ้วนี่สิ
อืม
อื
ถ้าถ้าถ้านิ้วถ้านิ้วเราไม่มีให้นับก็ก็ว่าไปอย่าง
ม
อิสลามต้องทันสมัยอาจารย์
อันนี้เรื่องศาสนา
อืม
อืม
ถ้าบอกว่าอิสลามต้องทันสมัยเดี๋ยวทำลานลานตะวับหมุนนะวะ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องเดินกันละ
ไม่ไม่ไม่
ผมไม่ต้องเดินนะนั่งรถหมุนตะวาไปนะ
ไม่ ไม่ต้องเดินอ่าอ่าเนี่ยตะวับ
เออ
ทำลานหมุนเลยเอาเข้าไปยืนกดปุ่มปื
อ่า อ่า
ดครบเจ็ดรอบกดหยุดอ่ากระโดดออกชุดใหม่เข้าไปกดปืด
เออ เออ
อ้าวอิสลามต้องทันสมัย
อ่า
นะ
ไม่ไม่ได้
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวแอร์ก็ทำทำเป็นบันไดเลื่อนเลยอาจารย์นะ
ไม่ อ่าเลื่อนไปเลย
เลื่อนไป
อืม
หนึ่งสองสามสี่ยืนได้เฉยอ่า
ยืนยืนเฉย
อืม
เวลาถึงช่วงที่จะต้องวิ่งวิ่งเหยาะๆก็ต้องกดอ่ากดให้มันไอ้นั่นนะ
กดกดเร็วกดเร็ว
ให้เร็วหน่อยอ่า
ทันสมัยตอนนี้
อ่า อ่าทันสมัยนี่มันเรื่องศาสนาเราก็ต้องกลับไปสู่
อ่า ครับ
อื
รูปแบบวิธีการพี่
ม
อืมครับ
น้องต้องดูนะ อะไรที่เป็นเรื่องศาสนาอย่าคิดเอาเอง
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ามากานะมินอัมริดีนิกุมฟะอิลัยยะ อะไรที่เป็นเรื่องศาสนาของพวกเจ้านะมาเอาจากฉันไป
อืมครับ
ครับ